สวัสดีครับทุกผู้ชมครับวันนี้ อยู่กันในเกม Minecraft ครับ วันนี้ผมจะมาสร้างวงจร
วงจร
ระเบิดครับหรือว่าวงจรระเบิดก็ได้ หรือว่า จรวดก็ได้ครับ เราจะเริ่มเกมก่อนนะครับแต่ยังเริ่มไม่ได้ครับ ซึ่งให้ต้องสีดำๆมันหมดก่อนครับ สีดำๆมันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะ เมื่อไหร่มันจะมา เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยเอาเริ่มจะมาแล้ว โอเค อย่างแรกต้องสร้าง
มอส บอกด้วยนะว่าเขามาอยู่นี่ด้วย
ต้องเอาบล็อกอะไรมาก่อนครับ รู้ไหมครับทุกผู้ชม ถึงแรกต้องเอา หรือจะเอาบล็อกอันไหนก็ได้ครับ โอ้ยเอาบล็อกสลามมาด้วยครับ อาจจะมีประตูหรือไม่ได้ครับ
เขาพูดได้ไหม
พูด ที่น่าจับมา
โอเคครับวันนี้ผมอยู่ด้วย อันนี้ต่อจากคลิป ที่แล้วเลยนะครับวิธีสร้างวงจรพลุนะครับ ต่อจากคลิปแรกเลยนี้น้องผมมาเล่นเล่นเฉยๆมาสอนวิธีสร้างจรวดใช่ไหม
ใช่ครับ หรือจะเอาบล็อก นี่ก็ได้ครับ
อย่างแรกเอาบล็อกอะไรก็ได้นะจรวดอะ แต่สลามมาห้ามขาดเลย
เอ้า โอเค ต้องเอาบล็อกสลาม
แล้วจาก นั้น
ก็เอา
นี่ แล้วก็ที่ยิงเจ้านี่มีแล้วและนี่ก็มีแล้ว แล้วครบทุกอย่างแล้ว
โอเคครับ
เรียบร้อย
จะไปเริ่มทำกันเลยครับอย่างแรกต้องวาง
อย่างแรกต้องวางลูกนี้ทั้งสี่ด้านเอ้ยไม่ใช่
เอ้า
นั่นแหละถูกแล้ว
อย่างนี้เหรอ
วางทั้งหมดสี่ด้านอันนี้ ได้หรือยังเนี่ย
เอ้ยยังไม่
ยังไม่ได้ผลนะ สงสัยต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มและเกี่ยวกับวงจรจรวดเนี่ย แบบนี้
เดี๋ยว
จากนั้นก็วาง
บล็อกสลามเอ้า
ทุบตรงนี้ทุบสลามออกด้วยนะอันนี้สอนน้องทำเฉยๆนะครับให้ทุกคนได้รู้นะว่าสร้างจรวดยังไงอะใน Minecraft อะ ทุบตรงนี้ออกทุบตรงกลางออก
แล้วก็
แล้วก็วางไอ้
ลูกสุดเหนียว
ไม่ใช่
เอ้า
วางไว้อย่างนั้นนั่นแหละช่างมันไม่ต้องทุบ แล้วจากนั้นก็วางไอ้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนแล้วจากนั้นก็วางไปลงไปตรงกลางวางไปลงกลาง
ของ
แล้วจากนั้นก็วางสลามรอบๆให้ทุกคนรู้นะ อันนี้ผมสอนน้องเฉยเพราะน้องผมอยากออกคลิปครับ น้องผมไม่เคยออกคลิปมาก่อนเลย
แล้วก็วาง
นี่พูดจริงนะครับ
แล้วนี่วางบล็อกอะไรต่อ
แล้วก็วางบล็อกสลามสามบล็อก สองใช้แล้ว3โอเค จากนั้นเอ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว แล้วจากนั้นให้มันหันลงแบบนั้นนั่นแหละ ให้มันหันลงนะ ทำผิดตรงนั้นทำผิดแล้ว วางใหม่อีกทีแล้ววางใหม่อีกที วางใหม่อีกที แล้วจากนั้นก็วางใหม่อีกที
ถูกแล้ว
วางอีกวางอีกวางรอบๆเอ้ยไม่ใช่หันอย่างนั้น
เอ้า
ต้องลงไปข้างล่างก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้า ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะน้องผมไปโดนปุ่มข้างหลังโทรศัพท์ครับไม่รู้มันคือปุ่มอะไรเพราะเล่นเกมนี้แล้วมัน วางใหม่อีกที ให้ท่านผู้ชมได้รู้นะ ว่าสร้างจรวดยังไงนี้น้องผมอยากสร้างเลย แต่น้องผมยังไม่รู้วิธีการสร้างไงผมก็เลยมาสอนน้องผมก่อน นี่ต่อจาก ขอพูดอีกทีนะครับ ไม่แล้วเอ้ย
โอเค
ยังไม่พอนะยังไม่พอนะวาง ลูกสุดเหนียว วางลูกสุดเหนียวด้วย ไว้ข้างบน ไว้ข้างบนแบบนี้ ไม่ใช่ข้างบนตรงนี้ ไม่ใช่ข้างบนตรงนี้นะไม่ใช่ข้างบนตรงนี้ ข้างบนตรงนี้นะ นี่ผมสอนน้องนะ ผมสอนน้องนะ ว่าให้น้องผมนี่แหละรู้วิธีสร้างจรวด โอ้นี่ก็ตอนกลางคืนลืมปรับเป็นตอนเช้าซะได้ ช่างมันอย่างน้อยก็มีท็อตวางไว้ละ ท่านผู้ชมครับ วิธีเปิดใช้งานแค่นี้นะครับ
แล้วจะเอาปุ่มมันทำไม
ไม่ต้องเอาปุ่มหรอกแค่ทุบตรงกลาง
โอเคแล้วครับทุบเลย
นี่นะครับมันขึ้นแล้วแต่ ระวังแหลกนะครับ
ใช่ก็เพราะมันแหลกมาก เนี่ยมันจะได้
เรา มันขึ้นได้ไม่ถึงเดือนกันหรอกครับ แค่ทุกคนอย่าขึ้นไปสูงเกินบางทีมันอาจระเบิดมาก็ได้
แต่มันระเบิดไม่ได้ใช่ไหม
ระเบิดไม่ได้เนี่ย น้องผมล้อเล่น น้องผมแล้วก็ผมล้อเล่นนะไอฮอปมันไปถึง ไอฮอปมันไปถึงขอบฟ้าแล้ว
แต่ว่ามันไม่ถึงกรอบก็เนี้ยแล้วมันจะหยุดมันจะเลยหน่อยใช่ไหม แล้วมันก็หยุดเลยหยุดใช้การทำงาน นะครับเราก็จะไม่เห็นคุณยากครับ
เราก็ไม่เห็นพื้นยากนะ
แต่ซึ่งเรา
ในคลิปน้องผมเนี่ยผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะคะว่าถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ
ว้ายตกแล้ว
มันไม่ได้ตกหรอกนะครับท่านผู้ชมมันแค่บินไปสูงเกินฮะ หรือว่ามันหยุด มันไม่หยุดหรอกค่ะมันจะบินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงขอบฟ้านะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะทำอะไรให้ดู ที่
วันนี้น้องผมเพิ่มเติมหน่อยนะครับ น้องผมเพิ่มเติมหน่อยนะ
ก็แค่ต้องเอาชุดเกราะมา
น้องผม
เทพหินอะ ต้องเอา
ถ้าใครรู้วิธีแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ
จริงๆ ครับ
แต่ก่อน
เอา
เมื่อคลิปนี้จบแล้วทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปทุกคนอย่าเพิ่งลบคลิปและดูคลิปอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปอื่นนะครับอย่าลืม กดติดตามแล้วก็กดไลค์ถึง 1,000 ไลค์นะครับ เดี๋ยวนี้ผู้ติดตามผมไม่ค่อยมีเลยนะครับ
ใช่มีแค่ศูนย์คนอยู่
1 คน เพิ่งมีแค่1 คนนะคะวันนี้ผมพูดจริงนะ ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
ในการวิธีทำ
น้องผมรู้แล้วนะคะว่าน้องผมจะทำอะไรน้องผมจะทำอาวุธสุดเจ๋ง
ให้ อาวุธสุดเจ๋งให้ดูครับ
แบบไม่ต้องคราฟเลยอ่ะ
แบบไม่ต้องใส่เองมันใช่ไหม แล้วจากนั้นก็
เนี่ยน้องผมกำลังทำอยู่เนี่ย
เอาที่ตั้งชุดก่อนมาครับทุกผู้ชม เอาทั้งทุกก่อนเลื่อนดิ เลื่อน
โทรศัพท์ผมมันค้าง <laughs> มันค้างอยู่บ่อยๆนะครับ มันค้างอยู่บ่อยๆนะครับ
เอาไหนเอานี่ไง
แล้วก็
สี พอแล้วครบแล้ว
พอครบแล้วนะครับแค่นี้
แค่นี้ก็วาง
ต้องเป็นพวกอาวุธเท่านั้นนะครับ
ใช่ใส่ง่าย ใส่ง่ายแต่เราหยิบมันไม่ได้ครับเราต้องทุบมันนะครับ
โทษ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไมค์ครับผมแหลกไปหน่อย เพราะว่านี่มันไมค์ครับเวอร์ชันใหม่นะครับ ยิ่งมีอัปเดตเข้ามาเท่าไหร่ยิ่งแบบ ยิ่งแบบว่า ยิ่งแหลกอะ Minecraft อะ
แต่ตรงนี้เลื่อนนะครับ
ยิ่งอัปเดตเพิ่มเข้ามาเมื่อไหร่ยิ่งแหลกเท่านั้นอะ
แล้วก็วางที่ตั้งชุดก่อนครับ
พอตั้งไปแบบนี้แล้วก็ทำก
เอา
ารวางที่ตั้งชุดเกราะ เรียบร้อย แล้วก็ นี่
วางที่ตั้งชุดเกราะอีกครับ
วางอีกวางอีก หลังจากนั้นก็ลงไปอีก นี่ทำไปเรื่อยๆหรือว่าจะทำวิธีอื่นก็ได้นะ
ครับ หรือว่าจะเอาชุดเกราะอื่นก็ได้ โอเค
ก็อื่นหรือว่าพวกอาวุธต้องใช้พวกอาวุธนะครับ มันไอคลิปนี้น้องผมเพิ่มเติมหน่อยนะ น้องผมเพิ่มเติมหน่อย
เดี๋ยว เอาอะไรอีกนะ
น้องผมเพิ่มเติมหน่อยนะเพราะว่า อ๋อนี่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วเป็นคลิปของ Evil Nun นะครับ ก็ต้องคลิป Evil Nun คลิปแบบเป็นคลิปที่แล้วอ่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เสียงมันดังอ่ะ เพราะว่าเกม Evil Nun คลิปที่แล้วนะครับผมไม่ได้เบาเสียงลืมเบาเสียงครับ
ก็ใส่
ก็ที่แรกก็คิดว่าเสียงมันอาจจะเบาก็ได้เวลาเอาลง YouTube อ่ะ
เอาใส่ไง
อาจจะ อันนั้นก็ได้ อาจจะไม่เสียงดังแต่พอผมเปิดดูใหม่อีกทีปรากฏว่าเสียงมันดังครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
โอเคต้องการอีกคำนึงเอ้า
น้องผมเอาที่ตั้งชุดก่อนไป น้องผมเอาที่ตั้งชุดก่อนแล้วก็เอา ใส่เข้าไว้ที่เก็บของแล้วจากนั้น น้องผมก็เอา RI ตีศูนย์มานะครับ อันนี้น้องผมใส่ชุดเกราะให้มันอยู่ จะใส่ด้วยวิธีอื่นก็ได้นะ นี่เป็นอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆทุบลงไปนะครับ
อย่าพึ่งดิ
น้องผมลืมดาบ นี่เป็นอย่างนี้แล้วทุกคนก็ค่อยทุบลงไปนะครับ ดาบทุบไม่ได้นะ นี่ อ้าว นี่ไง ทุบได้ละ ใช้ไฟแช็กจะดีไหม
ไม่อะ
เฮ้ยทำไมเสียงมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็สั่งก็เป็นอย่างนี้มันเป็นชุดเกราะหินนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นชุดเกราะหิน
อันนี้ ทุกคนจะได้เห็นอาวุธใหม่นะครับใน Minecraft
นี่ไงครับ
ไม่ทำได้ทุกเวอร์ชันนะครับ ยกเว้น เวอร์ชันเก่านะครับ เวอร์ชันเก่าทำไม่ได้นะ ทำได้ทุกเวอร์ชันเลย เอาชุดเกราะแบบไหนก็ได้นะ
แล้วผมจะทำอีกครับ โดยการเอาชุดเกราะ เพชรครับ โอเค
โอเคครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม